ในขณะที่ผมกับแฟนกำลังบวกกันอยู่ที่เลนกลางอยู่เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนนั้นสังเกตไปที่ minimap แล้วจับตาดูบอลดัมให้ดีครับ เขาว่าเอาให้ตายเลยดีกว่า
余裕だ。
เอ้าฟิกไปไหนแล้วนะ
เอา เอาเธอตามดิ
เขาตามได้เขาตาม อุ้ยแพนด้ามาพอดี โอ้ยเอลสูก็มา โอ้โห โดนยิงธรรมดาตุยแล้วบอลดัมเราแบบไม่สนใจ แล้วหลังจากนั้นเขาก็
อีดอกเมจนี่ตัวโง่เลยเหี้ย
อ้าว เปิดไมค์ด่าด้วย
ดอกเล่นเมจไม่เคยเติมบนแต่เงินตามโลสภาพ
เธอดู
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหาดีคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาดีเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
อ้อยโลตันด้วย มา พร้อมโดนอ้อยตบหรือยังสวัสดีทุกคนนะครับผม ทั้งใน YouTube และใน TikTok เลยนะครับ มานะคอสหันหลังมา
次元モンスターと
เสร็จกูแล้ว
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
รูนเจาะเกาะครับผม เจาะเกาะให้คี4เม็ด
まだわからない。
แกเขาบอกให้ผมหันหลังแล้วอะ
よし。
เอาออฟออฟออฟ
เอา
ออฟออฟไม่ไปรับ
เราทำไมมาด้วยมา
ออฟไม่ไปรับเว็บตัวเองอะ แล้วเธอไม่สี่เลยดู
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な。
ลาช็อตไปหนึ่งที เมื่อกี้ลืมดูว่าอ้อยเลือดมันเยอะไหม โอ้ย โหนมา
เดี๋ยวปะไม่จะ
เต็มหลอดเลย มีครบทุกอย่างด้วย
อ๋อ ขอโทษ ฝั่งตรงข้ามก็ใจเย็นจัง
あの女二人がこんな
โอ้
อุ้ย
モンスターも片付けられない。
ตาย
ไปเลยแม็กหน้าที่นายแล้วไปโยนซะ
ตายแม็กก็ตาย
อะไรมาดุมๆมอง
力がみなぎってくるのを感じる。アレス、みんなやっちまえ。
มาหน่อยแม็กนอกหน่อยมันจะตุยแล้ว สวย ผมไม่น่าโลก skill เป้าไปหลายรอบเลยวะผมแบบงงๆว่ามันจะเอายังไงแพนด้า จะเล่นหรือว่าจะหนี ฮึบฮึบ เลือดน้อย
ระวังแกงตรงนะ
มันจะ
ไม่ลงละไม่ลงละ
เขาว่ามันจะ เอาป้อมกลางหรือเปล่า เข้ามามาช่วยแล้ว
จะขนาดนั้น
เขาว่าเอาให้ตายเลยดีกว่า
余裕だ。
เอ้าฟิกไปไหนแล้วนะ
เอา เอาเธอตามดิ
เขาตามได้เขาตามอุ้ยแพนด้ามาพอดี โอ้ยเอลสูก็มาโอ้โห โดนยิงธรรมดาตุย
ไป
โอ้แล้วบอดัมเราแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โหแล้วไม่ได้บนด้วยนะประเด็นคือไม่ได้บนด้วยโคตรคุ้มเลยว่ะยืนแช่เลน
次元の力も全て俺がいただく。行け、アレス。
ฮะคือยืนแช่เลนบนแล้วก็มาบอกว่าเล่นบนเถอะ
次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
คนหน้าหมดนะ
アレス。
อันติละ ตกใจ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
อีดอกเมจได้ตัวโง่เลยเหี้ย
อ้าวเปิดไมค์ด่าด้วย
เอองง
แค่ยืนแช่เลนยืนแช่เลนอย่างตึง
アレス、
ดอกเล่นเมจไม่
เธอดูด
みんなやっちまえ。
เคยเติมบนแต่เงินตามโลสภาพ จริง
เมื่อกี้เอลสูมันยังเดินลงมาปิดเลย
あの
โรมแครี่ยังยืน
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
โรมแครี่ยังยืนแช่เลนอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้เดินแบบไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยแต่ว่ามาด่าเมด
余裕だ。
ไว้เจ็บ
アレス。
แต่ช็อตที่ผม burn เมื่อกี้มันก็
行け、
ถือว่ามันก็คำนวณ
アレス。
damage ของมันดีนะ มันไม่กดแข็งด้วยซ้ำเมื่อกี้แต่มันเลือกช็อตกันใส่ นะ
よし。行け、アレス。余裕だ。
อาติไปยังเนี่ย
感じたか。すべてを凌駕した。俺の圧倒的な力を。
อู้
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแต่ถือว่าหมดแล้วกัน ดีครับสวัสดีน้องศูนย์ครับผม สรุปน้องชื่ออะไรเนี่ยจะไม่บอกชื่อพี่ใช่ไหมพี่ตั้งชื่อให้น้องว่าศูนย์น้องก็จะยอมชื่อศูนย์ตามใช่ไหมขึ้นไปบนอย่างเยอะเลย
アレス。
เฮ้ยแม็กจังหวะนี้ครับแม็กเลือกพุ่งเข้าใส่ที่เอลสูเอลสูพุ่งไปนู่นแล้วครับผมจังหวะนี้ แล้วผมกระโดดเข้ามาสวบ
アレス、みんなやっちまえ。
โอ้ยแต่ว่าผมโดนอ้อยหมายหัวเป็นอย่างมากครับจังหวะนี้แล้วเขาเล็งใครหรือเปล่าเขายังคง เขาไม่ตามผมแล้ว เฮ้ยเป้าหมายนะชัดเจนนะอ้อยเนี่ย
次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
การแตกชัวร์มาก่อนแล้วกัน เอ้ยบนดิ
あの女、こんな数の呪いも余裕だ。これこそ俺の力にふさわしい。力がみなぎってくるのを感じる。
แพนด้าครับผมว่าแพนด้าต้องมาเคลียร์บนนะ เอ้า โดนแท็บอะไรเนี่ย โอ้ เสียโง่ให้แท็บไปสู่อีกละ
เอ้า
เห็นไหม
アレス。
เห็นไหมว่ารองเท้าโซนิกบูทมันเทรดกับ nakroth ได้เกือบชนะเลยถ้าเงินผมไม่นำเมื่อกี้ผมก็แพ้แพนด้าละ ตัวแบบกดมาเคาน์เตอร์ nakroth ได้ดีมากเลยนะแพนด้า
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
อุ้ยบอดัมโดนฝังเลย
行け、アレス。
ไง
アレス、みんなやっちまえ。
ว่าอ้อยโลกละ กู
行け、アレス。
เอาทำไมไม่ฝังสักทีอ่ะ
ของเอลสู
แพนด้าโดด
行け、アレス。力がみなぎってくるのを感じる。
โอเคฝังสวย
余裕だ。行け、アレス。これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
อันไหนไม่มีอันติแล้วนะ
アレス、みんなやっちまえ。行け、アレス。
ก็จะเกิดละ
コントロールするなんてそもそも無理な話。
รองเท้าที่ตึงสุดในเกม <laughs> รอเล่นดาร์กโอเค ถ้าผมออกรองเท้าเกราะมาผมอาจจะแบบ ว่าสู้กับอ้อยได้ชิลกว่านี้มั้ง มันอาจจะไม่ชิลหรอกแต่แค่แบบมันก็เบาลงต้อง 15% อะ จากโดนเต็มๆมันก็เบาลงแต่ผมคิดว่าการซีซีมัน
次元モンスターと俺たちの次元の力
ก็ดีกว่าอยู่ดี
は同じなんだ。まだわからない。
แบบรูปโดยรวมอะไหนจะแกรกดูดอะไรแบบเนี้ย โหดูดรอเลย เอ้าแม็ก เดี๋ยวเราช่วยลูกท้วงอีกแรง
まだまだだ。
แพนด้ามาระวัง
行け、
เอ้า
アレス。
ยอนกูตายไปก่อนละ ช่วยไงดี เธอเขาใกล้มีอันติแล้วนะเขาสวนเบิร์ดได้ โอ้ย เอ้า ยังมีฟิกอีกเหรอ เอ้าก็มึงเปิดแล้วนี่เมื่อกี้เห็นแม็กบินเปิดแล้วนี่กูก็รอเก็บเอลสูให้ไง ยังไม่พอใจอะไรอีก อ๋อยอนโผล่ไวไป ยอนแม่งตายก่อนตลอดเลยทีมไฟเนี่ย ผมควรเล่นแรงต่อไหมกลัวตกคอม ทำใจให้ดีๆครับผมแบบ ให้แบบจิตใจเรามันดีขึ้นก่อนน่ะแล้วไปกดมันจะได้ happy ไป ถ้ายังแบบรู้สึกหน่วงๆอยู่ก็อย่าเพิ่งไปกดก็ได้ เดี๋ยวมันแพ้
これこそ俺の力にふさわしい。このエリアにある次元の力は全て俺が抱く。次元突破。
อ๋อ จบได้เปล่าวะมีแค่สูตรตัวเดียวเอง มาแตกตัวก๊อตเราได้เหรอ แล้วทำไมก๊อตไม่ถูกปล่อย
行け、アレス。余裕だ。アレス。
เมตุน
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ดอกไม่ต้องมาเตงหรอกไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรหรอกคำว่าเตงไงไอ้เหี้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เมื่อกี้เอาขวามีตัวอะไรไหมวะกูไม่กล้าไปวะ
そもそも無理な話だ。
เอา โอเคไปก็ได้
アレス、みんなやっちまえ。次元モンスターと俺たちの次元の力の源は
เอ้า
同じなんだ。
ทำไม นัดอยู่กับที่วะ
まだわか次元。
เดี๋ยว เกมนี้ผมได้เล่นค่อนข้างเยอะนะ แตกต่างจากเมื่อคืนมากเลยเมื่อคืนกูแบบฆ่าตายฆ่าตายไอ้แม่ง